ค่ะ มีรำยามเย็นนะคะ ไป
มันมีเลือดสีได้ด้วย
แม่
ฟังมาลูก
ภาพไม่ชัดเลยค่ะ
เออตัดหมดเลย
ภาพไม่ชัดเป็นเพราะว่า
ไปเลยนะ
เน็ตไม่ดีค่ะ
แต่กระเป๋าแบบนี้
เอาสีไหนดี
ห้ามขี่เข้ามานะลูก โอเคไหม ห้ามขี่เข้ามาบนรางนะ ห้าม
อะไร อะไร
นั่น แม่จะเอาไปทิ้งแล้วนะรถนะ
จ้า
เอาออกไปข้างนอก ห้ามขี่รถตรงนี้ เห็นไหมเขาทำอะไรเขาถ่ายคลิปกันอยู่จะมาขี่อะไรตรงนี้ เห็นไม่ได้ แล้วขี่ตรงนั้นนะไปขี่กับพี่เฟิร์นไป
ไปนั่งอยู่กับพี่เฟิร์นไป
เออดูน้องด้วยลูก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโพุทธายะ สาธุสาธุสุขของชั้นฟ้าจงให้ชั้นดินสุขของพื้นบาดาลข้าพเจ้าพร้อมกับนางรำทั้งเก้ามาเป็นตัวแทนมาเป็นสะพานบุญที่นาย
อุบลสุวรรณธารา
อุบลสุวรรณธาดาเนื่องจากได้บนให้
หลานชาย
หลานชายนาย
อาคม
อาคม
รอรัศมี
รอรัศมีเนื่องจากให้เล่นหุ้นได้นะคะตอนนี้ก็สมหวังแล้วนะคะขอให้องค์ปู่รับรู้รับทราบว่าเพื่อนมาทำตามสัญญาที่ได้บนกับองค์ปู่ปาริจิตไว้องค์ปู่วิสุวรรณคา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้นะคะด้วยนางรำเก้าผลไม้เก้า บายสีสองนะคะก็ ขอให้องค์ปู่รับรู้รับทราบจงประทานพรให้นาย อาคมจงเล่นหุ้นให้ได้ไปเรื่อยๆขอให้โชคดีขอให้นางอุบล สุวรรณธาดานะคะเนื่องจากให้สุขภาพแข็งแรงจงมีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนเงินไหลนองทองไหลมาทั้งการงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหลขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปด้วยเทอญ
เดี๋ยวจัดแถวแป๊บนึง เฟิร์น เวทอยู่ข้างหน้า
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวาให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ ยั่วยั่ว ยั่วยั่ว ยั่ว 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 ยั่ว
จ้า
จ้า ลูกจ้า
จ้า
มาล่ำมาล่ำล่ำล่ำ ฟ้อนฟ้อน
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำ แต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโคพร้อมดอกพำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้ ย้อนเขาใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยองสอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮีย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  เฮีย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  เฮีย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 
แขนซ้ายดี แขนซ้ายไม่ถูกข้างมันจะล้มเลือดออกนะ มี
ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกเกิน6 ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่65นั้นพอสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอยากพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพา